สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะถือขวดน้ำมาด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นแขนซึ่งใช้แค่ขวดน้ำสองขวดเลยค่ะที่จะใช้นะคะประมาณห้าร้อยมิลแต่ว่ามันเป็นขวดแก้วเพราะฉะนั้นจะหนักกว่านี้นิดนึงแล้วก็แต่ละท่าเนี่ยจะทำทั้งหมดสี่สิบห้าวินาทีจะมีทั้งหมดห้าท่านะคะแล้วก็พักระหว่างท่าสิบห้าวินาทีทำทั้งหมดสามรอบพักระหว่างเซตหกสิบวินาทีค่ะอีกประมาณสิบห้าวิใกล้ๆสิบห้าวิเราจะมาเริ่มกันแล้วนะคะท่าแรกนะคะที่จะให้ทำนะคะเราจะแค่ต่อยไปข้างหน้าเฉยๆค่ะก็คือเกร็งหน้าท้องนะคะหมุนสะโพกมาด้านหน้าเกร็งหน้าท้องนะคะ แล้วก็ต่อย เวลาที่ต่อยเนี่ยเกร็งหน้าท้องเสมอค่ะ ไปค่ะ หายใจออกนะคะ ตอนที่ต่อยไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องเสมอเลย อย่าลืมเขม่าพุงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวนะคะวางขวดน้ำได้ทุกเมื่อเลย หายใจออกทุกครั้งนะคะสอง หนึ่ง โอเค ท่าที่สองนะคะเราจะมาจับดัมเบลกันแบบนี้นะคะ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าหลังจากนั้นเนี่ย ตีขวดน้ำขึ้นทั้งสองข้างแล้วก็เกร็งหลังไปพร้อมๆกันค่ะหนึ่ง ไปค่ะเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำช้าๆนะคะเกร็งเยอะๆหายใจออกต้นแขนแนบลำตัวเสมอเลย กดหลังลงบีบหลังนะคะขณะที่ทำ หายใจออกนะคะ ตอนที่ตีแขนขึ้นค่ะ เวลาลงนะคะไม่ต้องลงสุดก็ได้นะคะให้รู้สึกว่าเกร็งอยู่เสมอ เกร็งตลอดเวลาเลย อย่าลืมเขม่าพุงนะคะหลังเป็นแนวตรงกับสันคอนะคะหลังไม่แอนแล้วก็หลังไม่งุ้มนะคะ เปิดอก สอง หนึ่ง โอเค ท่าต่อไปนะคะเราจะผายมือออกนะคะแล้วเราก็จะ pulse ขึ้นนะคะเบาๆหายใจออกตอน pulse ขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะเกร็งหน้าท้องเสมอเลยสาม สอง หนึ่งกางแขนเปิดมือขึ้นนะคะ ยังกดหลังไว้อยู่นะคะไม่งั้นจะปวดหนอกคอนะคะทำช้าๆเวลาลงลงช้าๆนะคะ ขึ้นไว เกร็งหน้าท้องด้วย ไม่ยืนหลังแอนนะคะยังเกร็งหน้าท้องเสมอ เริ่มเมื่อยแล้วนะคะ สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมายกแขนขึ้นเหมือน bicep tricep extension นะคะ บีบข้อศอกมาด้านหน้านะคะ ไม่แอนหลังอย่างนี้นะคะ เก็บก้นนะคะ เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ดันแขนขึ้นนะคะ ไปค่ะ หายใจออก ตอนดันขึ้นนะคะ ทำช้าๆ เกร็งเยอะๆ เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะ สังเกตนะคะ ก้นเจสไม่แอนเลยนะคะ เกร็งหน้าท้องด้วยนะ โอเค ถ้าสุดท้ายนะคะ เราจะมาวางขวดนะคะ กางแขนออกนะคะ เราแค่หมุนนะคะ แต่ทำช้าๆ อย่าลืมนะคะ หน้าท้องเกร็งเสมอ หนึ่ง ไปค่ะ หมุนนะคะ หมุนช้าๆ หายใจออกตอนหมุนมาด้านหน้านะคะ บีบหลังลงอยู่เสมอนะคะ พยายามบีบปีกหลังเอาไว้ กดหลังลง เกร็งหน้าท้องแขม่วพุง ถ้าใครถือขวดน้ำได้ตอนนี้ถือเลยนะคะ แต่เจสอยากให้เกร็งให้ได้นะคะ ตอนนี้ไหล่กำลังเบิร์นมากๆแล้วค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค สุดยอดเลยค่ะ นี่ขนาดแค่ขวดน้ำนะคะ เราจะมากันอีกสองเซตนะคะ เบาๆค่ะ แค่ขวดน้ำจริงๆจิบน้ำได้นะคะ ตอนนี้ ยี่สิบ วินะคะ ท่าแรกจำได้ไหมเอ่ย ต่อยไปข้างหน้า สอง หนึ่ง ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจออกทุกครั้งที่ต่อย เกร็งหน้าท้องเยอะๆเลย ต่อยไประดับปากนะคะ อย่าต่ำนะ อย่าเพิ่งต่ำ รู้นะคะว่าเมื่อยแต่ว่า สอง หนึ่ง โอเค โน้มตัวไปข้างหน้านะคะ ถือขวดแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบหลัง สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ทำช้าๆนะคะ บีบเยอะๆ เกร็งหน้าท้อง อย่าลืมเขม่าพุงนะคะ หลังไม่โก่งนะคะ เปิดไหล่เอาไว้เสมอ บีบหลังเยอะๆ หายใจออก ตอนตีแขนขึ้นค่ะ เจ็ดวินะคะ สอง หนึ่ง โอเค ท่าที่สามนะคะ หงายมือขึ้นนะคะ แล้วก็ ผาย เหมือนบินค่ะ แต่ว่าบินแบบหงายมือนะคะ สอง หนึ่ง กดหลังลงนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ก้นไม่แอ่นนะคะ ทำช้าๆ ใครไม่ไหววางขวดน้ำได้นะคะ หายใจออกตอนผายมือขึ้น เกร็งหน้าท้องเยอะๆ พักนิดนึงนะคะ ใครไม่ไหวนะคะ สามารถลงมือมาสุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลง แล้วก็วาดขึ้นแบบเจสได้เลยค่ะ สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปเป็น tricep extension ชูมือขึ้นเหนือศีรษะนะคะ หลังไม่แอนแบบนี้นะ เก็บก้นเขมวท้องนะคะ สอง หนึ่ง ไปค่ะ บีบศอกมาข้างหน้านะคะ ศอกชี้ไปข้างหน้าเสมอ เกร็งหน้าท้องนะคะ หายใจออก ตอนยืดออกขึ้น ยื่นมือขึ้นไป ต้นแขนอยู่นิ่งๆเลยนะคะ เกร็งท้องเกร็งท้อง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค วางขวดน้ำนะคะท่าสุดท้าย เราจะหมุนแขนนะคะ จำได้ไหม หมุนมาข้างหน้าหายใจออกนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ พยายามหมุนช้าๆนะคะ ไม่ต้องหมุนเร็วยี่สิบเอ็ดวินะคะ ถ้าเกิดว่าใครเมื่อยนะคะ สามารถเอามือลง กางออกไปใหม่นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักระหว่างเซต หกสิบ วินาทีค่ะ เหงื่อซึมๆนะคะ กำลังดีเลย เดี๋ยวเซตสุดท้ายนะคะ จะจะไม่ให้ใช้เวท แต่ว่าเน้นเกร็ง เกร็งอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเริ่มล้ามากๆแล้วเนี่ย มันจะเริ่มเกร็งไม่ถูก แล้วมันจะไปโดนหนอกคอแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย เซตสุดท้ายเราจะมาเกร็ง เกร็งกันให้เยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจจะคอยช่วยบอกตลอดนะคะ ว่าเกร็งตรงไหนอะไรยังไงเนาะ อีกสิบห้าวินะคะ ท่าแรกนะคะ ต่อยเหมือนเดิม พยายามเหมือนแบบเวลาหมุนต่อยอะค่ะ ให้เกร็งหน้าท้องเยอะๆ มันจะได้ได้หน้าท้องด้วย หลังไม่แอนอย่างนี้นะคะ เก็บหน้าท้องไว้เสมอ ไปค่ะ เราจะมา speed punch นะคะ punch เร็วเลย เกร็งหน้าท้องนะคะ เวลาหมุน เกร็งหน้าท้องเสมอเลยค่ะ แค่นี้ก็เมื่อยแล้วนะคะ เซตสุดท้าย เซตสุดท้าย โอเค เปิดมือขึ้นอย่างนี้นะคะ โน้มตัวลง หลังเป็นแนวตรงกับคอเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยตีขึ้น สอง หนึ่ง ไปค่ะ บีบนะคะ บีบ บีบ ลงไม่ต้องลงเยอะเลยนะคะ ลงสั้นๆนิดเดียว แล้วก็บีบขึ้น เขม่าท้องเสมอนะคะ เขม่าท้องตลอดเวลา บีบหลังเยอะๆ บีบต้นแขนเยอะๆ กดหลังลงด้วยนะคะ สอง หนึ่ง โอเค ต่อไปหงายมือออกนะคะ แล้วก็ตีขึ้น คราวนี้เราจะ pulse นะคะ pulse ขึ้นไวๆนะคะ หายใจออกตอน pulse อย่าลืมนะคะ หลังไม่แอน เก็บพุงไปค่ะ บีบหลังเอาไว้นะคะ แล้วตีแขนขึ้น เกร็งหน้าท้องนะคะ เกร็งต้นแขนเอาไว้ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค แค่นี้นะคะ เราจะเปลี่ยนจากยกแขนขึ้นนะคะ เป็นเอาแขนแนบข้างลำตัวนะคะ แล้วเราก็จะเกร็ง เราจะแค่ต้นแขนแนบลำตัว แล้วก็ยืดแขนออก เกร็งหน้าท้องเสมอค่ะ หายใจออกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก บีบต้นแขนเยอะๆไว้สักสองวินะคะบี บตรงนี้นะคะ บีบไปเยอะเลย บีบ เปิดอกเอาไว้นะคะ หายใจออก บีบแขนเยอะๆสองวิกลับขึ้นมาหนึ่งสอง หายใจออกหนึ่งสอง เกร็งหน้าท้องเสมอนะคะพุงยังเขมวอยู่นะ หนึ่ง โอเค ต่อไปนะคะท่าสุดท้ายแล้วเหมือนเดิมเลยค่ะหมุนแขนนะคะ หลังไม่แอนเก็บก้นเกร็งหน้าท้อง ไปค่ะหายใจออกตอนหมุนไปข้างหน้า เกร็งท้องเสมอนะคะ สิบเจ็ดวิ อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด สิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่ง โอเค วางแขนขึ้นนะคะ ยืดขึ้นนิดนึง หายใจออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออก วาดแขนลงนะคะนี่จะมายืดหัวไหล่กันนะคะพาดแขนฝั่งหนึ่งไปด้านหน้าอกนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือดึงแขนเข้ามากดหลังลงนะคะแล้วจะรู้สึกเลยนะคะว่ายืดหัวไหล่ได้มากขึ้น กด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 หลังลงนะคะ โอเคจากนั้นเปลี่ยนด้านนะคะ กดหลังลงเยอะๆเลยจะยืดหัวไหล่ได้ดีขึ้นค่ะ บีบมือนี้นะคะบีบ แขนเข้ามาหาลำตัวเยอะๆแล้วก็อย่ายักแบบนี้นะคะกดลง เหมือนเรากำลังบีบปีกหลังเราลงอยู่นะคะ โอเคหลังจากนั้นนะคะเราจะมายืดไตรเซปนะคะ เอามือชี้ไปข้างบนใช่ไหมคะพับแขนลงมาหลังจากนั้นเอามือฝั่งนี้นะคะจับข้อศอกแล้วก็ดันมาข้างหลังศีรษะพยายามยืดลำตัวเยอะๆนะคะ เกร็งหน้าท้อง หายใจออกเข้าลึกๆ โอเคเราจะมาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างนะคะ จับ กระดึงยืดหน้าอกนะคะ โอเค โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประสานมือนะคะ ไว้ข้างหลัง จากนั้นยืดนะคะ เหยียดออก โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เอามือข้างหนึ่งไขว้ไว้ข้างหลังนะคะ จะไขว้ไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าจับเอวไหว หลังจากนั้นเราจะยืดกล้ามเนื้อต้นคอนิดนึงนะคะ เราจะกดศีรษะลงมาฝั่งตรงข้ามนะคะ โอเค หลังจากนั้นสลับข้างนะคะ สุดท้ายนะคะ ประสานมือไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ ถ่ายมือไปข้างหน้าออกยืดหลังให้เยอะที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะ เกร็งหน้าท้องมากๆนะคะ แขม่วพุงเข้าไป ยืดมือ ยืดไหล่ ยืด มือ แล้วก็บีบไหล่เข้าหากันข้างหน้านะคะ ให้มากที่สุด โอเค วันนี้นะคะ เราก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกัน อุปกรณ์ก็มีน้อยมากๆเลย หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็รูปกระดิ่งนะคะ จะได้มาออกกำลังกายกับเจสทุกวันเลย ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ